เน็ตกูเน็ตไหม สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
เผื่อใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเท
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ฉันเลย ฉันอาจตกเป็นจำเลยเรื่องทำเธอเสียใจ หากไม่เป็นดังเธอหวังที่ตั้งใจวาดเอาไว้ สุดท้ายคงต้องกลายเป็นผู้ร้ายทำลายเธอ อยากทำเพื่อเธออยากเป็นดังคนที่เธอหวัง แต่ว่าใจฉันยังหวั่นวันทำเธอคอยเกิด กับใจเธอที่ให้ฉันมันมากมายจนล้นเอ่อ ยิ่งมากก็ยิ่งกลัว เพื่อใจเอาไว้ ก่อนเธอยังไม่สายให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่ง
เฮ้ยไม่มีใครเลยเว้ย
ในตัวเลือกของคนที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน
ไม่มีใครอยากรู้อยากฟังเลยบ่
อย่าทุ่มความสำคัญ ทนรอสักหน่อยปล่อยให้เวลาบอกหัวใจ
โอ้ยอยากเว่าอยากเว่าเอ้ยต้น
ฉันคนนี้ที่เป็นไปใช่อย่างที่ต้อง
มากันแล้วครับมากันแล้วครับ
การ ให้ความรักเป็นน้ำเกลือเพียงแค่เธอค่อยๆไปหาใจของเธอ
อยากฟังเรื่อง 5 วันโดนปลดไหม 5วันโดนปลดอยากฟังไหม
เพื่อใจเอาไว้
เล่าให้ฟัง อยากฟังไหม
ก่อนเธอยังไม่สา
ไอ้เหี้ยกูทำงานมาตั้ง8 ปีเว้ย
ยให้โอกาสใจ
มาอยู่โต๊ะนี้ไอ้สัตว์5วันโดนปลด
เธอลองมองใครนอกจากฉัน
ขึ้นสายได้ 5วันโดนปลด ไอ้สัตว์
ขอยอมเป็นหนึ่ง ในตัวเลือกของคนที่เธอฝัน
ใครอยากฟังนะครับ
เพียงแค่นั้นก่อน
ไม่มีใคร
อย่าทุ่มความสำคั
สนใจเลยเหรอ อยากว่าไหม
ญ เจ็บคงดีที่เพียงฉันและเธอ
ไอ้ต้นกำลังจะกลับไปแล้วเด้อ
แต่เพื่อแลกกับคำตอบ
กำลังจะกลับไป อยู่กับลูกพี่แล้วเด้อ เฮ้ย น้องทิพย์น้องทิพย์ น้องทิพย์รู้ไหมว่า ลุงนี่เป็น FC น้องทิพย์เลยเด้
ยังยิ้ม
หูจักบ่
อย่างคนที่ไร้ความคิดปล่อยชีวิต
น้องทิพย์บึมบั่มซุมือนี่ไหม
ยึดติดกับคำ
น้องทริปสาวสารคามมาวะทริปอยู่สารคามมาน้องตอนนี้ไออยู่สารคามเนี่ย
มีความช้ำให้ซ้ำรอยต่อตอกย้ำว่าต้องรอ
อยู่ขอนแก่นสารคามมา
เรื่อยไป กับความรักที่เลื่อนลอย
สิบอกให้ฟังเลยเด้อ
ลงทุกทีเท่าที่มี ข้างกายแค่ความเงียบ
ก็คือมาฝึกงานเนาะมาฝึกงานแหละที่นี่
มีเธอเคียงข้างกาย
เขาก็ให้ผมขึ้นสายก่อนเนาะ
ฟ้าได้เพียงแค่เงา
แซงหมูเลยหมูเขาอยู่
อ้างว้าง เหน็บหนาว
ไอ้คนฝึกงานมีอยู่ 3 คนเขาให้พี่ขึ้นสายเลย
ในหัวใจ
เขาก็กล่าวว่าพี่เป็นงานนั่นแหละแต่พี่ก็เป็นงานเด้ แต่ว่าก็งงกับระบบเขานิดหน่อยแต่ก็ ปรับปรุงได้แหละ แต่พี่ก็บ่มีรถนะ พี่มาโดยที่บ่มีรถเลย
ของเราคงสุดท้าย เหนื่อยเพียงไหน
พี่ก็นั่งไปกับเขา
มันยิ่งล้อยิ่งหมดความหวัง
พี่ก็จำทาง
ความฝัน คงไม่มีวันเป็นจริง
พี่ก็ อยากสิแบบ อยากถูกจักลูกค้าอ้วนนะแต่เขาก็บอกส่งให้เองใช่ไหม พี่ก็จำแต่ลูกค้าที่ว่าเก็บได้สายแล้วก็นั่งมองได้พี่จำได้พี่ก็มากไว้
ยิ่งไกลออก
หามือไปพี่ก็นั่งเขาคุยกับเขาเขาก็บอกคอยคุยไปไหนหรอก
เหนื่อยและล้า
เหมือนมาเป็นภาระเขาเลย เอากัดเขาที่แตกนี่บอก
เธอทุกที สิ่งที่เจอ
ภาระอย่าเข้ากล้องไหมลูก นี่ภาระ น้องภาระนะครับ น้องภาระได้เนี่ย ภาระ เป็นภาระอีกแล้ว ภาระ อย่ากัดขานะลูก
เฝ้ารอ
แล้วที่นี่
เรื่อยไป
เขาว่าไอ้บ่เป็นงานไหม
จะนานแสน
เมื่อวานพี่ก็ให้งานอยู่หามือเมื่อวันนี้เห็นว่าเขาบอกจะให้ไอ้เก็บเงินคนเดียวเนาะ
ยังย้ำทุกวันว่ารอ
พี่ก็ไปแบบแต่งตัวแบบเตรียมแว่นแล้ว เตรียมแว่นแล้วใส่ชุด
เหนื่อย
แบบ biker แล้วกูเตรียมแว่นละ
รออีกนาน
ไปหอดออฟฟิศปุ๊บขอโทรศัพท์สายมันบ่ให้เว้ยมันก็ไม่เป็นไรพี่
ของ
เขาไปเอาเงิน ในออฟฟิศปุ๊บ ขอไปงานนะครับแบบโหกูแบบมั่นใจเต็มร้อยกูจะเก็บเงินมาเนี่ย
หมด
บัญชีบอก รอก่อน รอก่อนเดี๋ยวรอคุยกันก่อน
ไม่มีวันเป็นจริง
รอคุยอย่างนอกกูก็ซื้อหวยบ่ถือว่ะ
เหนื่อยและท้อ
ก็เลยรอก็เลยถามบัญชีว่าบัญชีมันซีเรียสบ่เรื่องเนี่ย บัญชีก็ไม่ซีเรียสหรอกมันว่า
ยิ่งไกล
บัตรเขาก็แจกเงินบ้านกันเนาะแจกเงินบ้านเรียบร้อยแล้วหอดคิวเจ้าของบ้านเนี่ย
เหนื่อยและล้า
ตาโทนี่เห็นเขาบอกว่าตาโทนี่ไม่สนใจงานเหรอ หูหัวสายกับนางอยู่ ข่อยก็ลุกขึ้นเลยแล้ว ลุกขึ้นเลย ก็ กูยังไม่ได้ร่วมงานกูยังไม่ได้โซ่ผลงานยังกับมึงเลยมึงกระแท่งกูเหรอก็ บอกสิเลย แต่ว่าเจ้าของเหตุงานเก่งเนาะเก็บอยู่15,000 15,000 50% มา3 เดือนแล้วกูเฮ็ดงานได้หามือว่ากูเฮ็ดงานบ่ได้กูบ่สนใจงาน ทั้งๆที่กูเต็มตัวไปถ้าเกิดมือเนี่ยกูเก็บเงินบ่ได้อะมึงกลับมามึงก็ด่ากูดิล่ะว่ากูบ่สนใจดิล่ะ แล้วลูกค้าโอนกูจะหูจักบอกกูขอให้มึงส่งมาในรายการเครื่องเนี่ยเครื่องสายเนี่ยเครื่อง เดี๋ยวโอน2 คนเนี่ยมึงก็บ่ให้กูแม่นบ่ มาหาว่ากูบ่สนใจงานคุย เตะปากแม่กูซอยอีหลีเด้ เดี๋ยวกูได้งานก่อน มีตอนนี้กับคืออยู่ในออฟฟิศอ่ะ ดูโต๊ะเดียวกันเนี่ยก็อยู่ในเป็นหมู่กันในเฟซนี่แหละจะให้มันเห็นนี่แหละเมื่อแรกไปยังไงกูใส่ให้เบิ่งเลย เว้ยเฮ็ดงาน ปานเงินเดือน150,000
บางครั้งฉัน
ชิบหาย
บอกรักเธอหน้าตู้กระจก
หมาดไม้ดีปะ
เป็นแฟน
หนาก็บ่เขาเบาหนากูแล้ว สู้แน่เลยเฮ็ดงานหามือเอาถึกปลดไหม ว่าข่อยเฮ็ดงานบ่ได้นะ
ฉันจะได้เป็น
ปลดแมง
ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึง
ลั่นแน่พี่เดี๋ยวจะเอาให้ลั่นนะในออฟฟิศเลยว่าให้มันบูบเลยสัตว์
อย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้า
ไอ้เหี้ย ให้ผมถ้าเกิดตอนเย็นอ่ะถ้าเกิดตอนเย็นผมไปเก็บตังค์ไม่ได้ก็ว่าผมดิเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู จริงแต่ถามว่าโต๊ะเขาดีนะโต๊ะเขาอ่ะโต๊ะเจ๊เขาเนี่ยดีดีแล้วแหละเขาก็โอเคแหละแต่คนมันเหี้ย หัวหน้ามันเหี้ย คนเหี้ยอะไรแม่งอยู่ แบบคนสร้างทั้งออฟฟิศอ่ะคนเกลียดทั้งออฟฟิศอ่ะมึงทำได้ไงวะ มีแต่คนบอกให้ผมเตะแม่งเลย บ่มีไผสิคิดสิไอ้นั่นเขาขางมันเลย เขาก็งงอ่ะ เขาก็งงอ่ะ พี่ยังไม่ได้โชว์ผลงานพี่ยังไม่ได้โชว์ถ้าเมื่อแรกอ่ะเมื่อวานอ่ะถ้าพี่ไปเก็บตังค์มาได้ที่ล่ะ ก็มาปลดผิดที่ล่ะว่าพี่ เฮ็ดงานมาได้ ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ไปเก็บตังค์กูไปแบบเท่เลยเด้อเมื่อวานนี่
เธอเป็นแฟนฉัน
เนี่ย เมื่อวานเนี่ยใส่ชุดเนี่ย เตรียมแว้นแล้วเนี่ย ดีนะที่ไปเบิกที่ไปซื้อ power bank เตรียมแว่นแล้วอ่ะ กูเตรียมตากฝนกูเตรียมแบบทั้งแห้งทั้งหนาวแล้วล่ะ ไอ้เหี้ย ขึ้นสายจะหามือเมื่อนี่เมื่อที่6เนี่ยกูไปสแปร์เฉย <laughs>
ความรัก
คนโอ้จังไรแท้คนเงียงวะไม่ให้แบบไม่มันบ่ทุกคนมันมีภาระนะเว้ยทุกคนมันมีภาระนะครับ
มากไป
เขาเฮ็ดงานเนี่ยเขามีภาระเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทุกคน แต่เป็นอย่างคุณคือบ่ให้โอกาสกันเนี่ยแม่นบ่
ยอด
ผมก็บ่เคยพอดอกคนจังซี่ หนึ่งถือว่าบ่เอาผมนะหนึ่งมันน่าสิเบิ่งว่าผมคุมยาก แต่ว่าผมก็บ่เคยเถียงอย่างเขาเด้
ทุกความรัก
ผมไม่มีตัวตนเลยเขาไปเขานั่งกันไปสองคนเขานั่งคู่กันผมนั่งอยู่ข้างหลัง
ฉันมี
คิดเบิ่งเด้อเขานั่งอยู่หลังแค่ว่าคุยกันผมก็นั่งฟังเขา ย่าผมสวนคุยอยากคุยกับเขาอะนะผมก็เหงาเนาะนั่งอยู่ข้างหลังเนาะ เขาหันหน้ามาอีหยังอีหยังเพิ่นว่า หัวใจเขาเสยมาอีหยังนี่เอา โอ้ยแหมกูจะเอาตีนถีบหน้าได้สองมือแล้วอีหลีกูนั่งบอลหลังก็ตีนถีบหน้าบอกกล้วยซะพ่อ อีหลี
เป็นเพียงฝุ่นที่ลอย
นั่นเดินผู้ซอยน่ะบ่
แล้วก็สายลม
ซ้ำหางสายซะ ซ้ำหางสายโต๊ะนั่นซะ
ฉันไม่รู้เลย
ไม่อยากว่าแต่ว่าเขาดีอยู่เขาดีเอาดีแล้วล่ะเขาจะเขาอันนี้บอกเกี่ยวกับโต๊ะนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับโต๊ะอันนี้ เป็นกับบุคคลถือว่าบ่เด้
วันหนึ่ง
โต๊ะเขาดีแล้วล่ะเขา support ยังอยู่เขาก็โอเคครับผมอยู่แต่ว่า อันนี้ผมบอกถึงบุคคลนะครับบุคคล ก็บ่ดี
ฉันก็
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นมาเข้าเพิ่นเอาสายนี่ไปเฮ็ดแต่เพิ่นก็สิว่าเพิ่นขึ้นเนาะเพิ่นเฮ็ดสายขึ้นได้
ทำให้เธอ
โอ้ยบักสัตว์ เอาสายนี่ไปทับลูกน้องมึงใครก็เฮ็ดได้ตัวเนาะ
รักก็เลยมาตาม
มันบ่
มาใส่ใจ
เขาก็แปลกๆกันเนี่ยเขาก็เอาสายเก็บบ่ดีเนี่ยไปดูแล
คนใน
แบบอยากโซ่ผลงานน่ะนะว่าจะคล้องคักกันนะ
ของ
เพราะว่าอยู่นี่เขามีอันดับผู้ซอยเด้เขามีรางวัล
แต่เธอ
แต่ตัวมันก็บอกกล้ามาบอกดอกมันก็ให้บัก หัวสายมาบอกว่าข่อยบ่สนใจงาน
อยู่
กูบ่สนใจงานหยังกูถามเนี่ย
คานหนัก
ก็ผมบอกให้พี่โทรหาลูกค้าโอนเอา
ยิ่งมา
จนผมขี่เลยไปแล้ว
ชิดใส่
พี่ก็ยังไม่โทรผมต้องย้อนกลับมาเอามึงหัวมึงสิเลยมึงก็แบบคือบ่โทรมึงก็บ่โทรล่ะมึงก็บ่บอกให้กูบอกกูล่ะ มึงบอกอยู่ในน้ำข้อผมเนาะย่ามกูถามมึงก็หัวเราะใส่พวกกูเนาะกูจะเคยอยากคุยกับมึงสมบ่เห็นบ่ กูบอกให้มึงส่งคอนแทคลูกค้ามาในไลน์เนี่ยไลน์สายกลางเนี่ยไอ้เครื่องสายเนี่ยมึงยังบ่ส่งเลยเห็นบ่
มาข้างเคียง
มันบ่ชัดเจนอ่ะ
ไม่ได้หวังให้เห็น
ถ้าเป็นโต๊ะถ้าเป็นที่อื่นนะ ต้องตรวจสอบได้ล่ะไม่ชัดเจนเลยผมไม่รับรู้อะไรด้วยเลยผมรับรู้แต่ลูกค้าที่อยู่ไอ้ลูกค้าที่เก็บแค่นั้นเองลูกค้าโอนเขาไม่ให้ผมรู้เรื่องเลย
แค่เพียงเล็กน้อย
ขนาดลูกค้าเขาบอกลูกค้าเขาก็ไปเปิดมาเนาะยอดหนักของเขายอดหนักเขาคือ20,000ผมก็ถามมาขอไล่นะครับขอไล่ลูกค้าคนนี้เนี่ย ไม่ต้องเอาดอกผู้ซอยว่าไม่ต้องเอาดอก
พร้อมจะไป
เป็นยังล่ะเขาถาม เดี๋ยวลูกค้ายอดหนัก กูโอนกูจูนเองมันได้เหรอ ทางงานเขามันเป็นงานของผู้สายกับหัวสายหางสายกับหัวสายเห็นบ่ผู้ซอยที่จูนเองหางสายกูมาใหม่เนี่ยกูบ่มีสิทธิ์รับรู้ยังเลย
คนเดียวของฉันคือเธอ
ผมผิดเหรอ มันบ่ จริงที่ว่าจริงๆคนแบบนี้น่าจะมีรังสิต อยู่ใส่ก็ได้มันอยู่ขนาดมันอยู่นี่ก็ยังคนยังสร้างมันเลย ผมไม่เคยอยู่ตัวนี่มีคนหักผมเนี่ยเขาหักผมอยู่แบบผมมาแบบเฮฮาเลยรอบนี้ ผมก็เห็นเขาเห็นผมเฮฮามั้งเขาก็เลยมองผมโบมั้ง เมื่อนี้เมื่อเช้านี่ย่างกันไป นั่งอยู่เออพอดีตีนกูแต่ว่ากูเตะแมงซะว่า แต่ว่าใจเย็นในวันวะ เพราะว่าชีวิตกำลังสิดีๆขึ้นนะ ไปตอนนี้ก็ตกงานก็จักสิหางานเขาจะเอิ้นยามไหนทั้ง <laughs> เดี๋ยวผมสิส่งให้เบิ่งเด้อ คนเหี้ยอีหลีใครรู้จักมันก็บอกมันเศร้าเหี้ยได้แล้วเด้อบักกุกเด้อ กุกนี่ เศร้าเหี้ยได้แล้ว เป็นอ้ายกู2 ปีหนึ่งมั้ง แหมว่าหมาดหมา เบาหวานเอ้ย <laughs> มันบ่มีรูปไหม เดี๋ยวมื้อแรกสิถ่ายให้ ไปแม่งตอนเคลียร์งานแล้วมันหยังคือใส่นั่ง หมายว่านี่ขั้นเขียวจนมูทั่วบอกขั้นเขียวแบบสิไปไปมาแม่งตอนเปิดฝามันเปิดฝากันอยู่เนาะ ไปแม่งตอนเปิดฝาแม่งซะว่ามูทั่วมาขอมันยาอย่าเฮ็ดมันว่าซั่น ขั้นเขียวแห้งเลยคนเหี้ยอย่างไม่ มันบ่เอาผมย้อนเอาสรุปแล้วมันบ่เอาผมหนึ่ง มันว่าผมคุมยากนะที่คุมยากสอง ผมบ่มีรถครับ ผมบ่มีรถผมมีรถผมยังบ่ออกรถ เป็นภาระมันผมจะขึ้นสายก็มันแต่แรกแล้วมันบ่เอาผมเพราะว่าผมบ่มีรถแต่ว่ารอบนี้ที่ผมได้ขึ้นสายได้ขึ้นสายเพราะอยู่โซนมันเพราะว่ามันจำเป็น เพราะมีผมเป็นงานกับหมู่ กูยัง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ได้ไปเก็บเงินเลยว่ากูเฮ็ดงานบ่ได้กูบ่สนใจงาน มันมีด้วยเหรอเออให้กูไปเก็บเงินก่อนนี่ล่ะมันแรงมากกูเก็บบ่ได้เงินบ่ได้มันก็ปลดกูนี่ล่ะ โอ้ยเอิ้นน้องจะมาแน่เดี๋ยวค่อยถือค่อยรอปุ๊บเขาลุ่มหัวทั้งออฟฟิศเฮ็ดจังไดล่ะ <laughs> จ้า ปั้นแขวอีหลีเด้ โอ้ย เคยเฮ็ดงาน3 เดือนถึกหมดเคยอยู่เพราะว่ายอดบ่ได้ อันนี้เขาก็ยอมรับในความสามารถของเขาอันนี้มันบ่ได้3 เดือนเขาให้โอกาสเนาะ อันนี้ก็ยอมรับแต่ว่าอันนี้หามื้อที่ไปไหวไผฟังก็อายเขาเด้อ ลุงโทนี่3-5 วันปลดแล้วก็สิแซวไปทั้งประเทศเด้อเถอะเบิ่งเด้อ หมู่เฮาไม่ได้ อาชีพเดียวกันทั้งนั้นเลยในเฟซนี่ <laughs> มันว่าจ้าแจ่ม พี่ว่าว เดี๋ยวไปเล่าให้ใครฟังนะว่า ลุงโทนี่5 วันปลดเนี่ย พี่ว่าว <laughs> อายเขา ไม่มีรถเขาก็ไม่รับเราไปทำงานเนาะอยากไปอยู่กับพี่เอี้ยงนะพี่เอี้ยงก็ไม่รับไม่เราไม่มีรถเขาก็ไม่ตอบเรา น้อยใจเด้ จะได้รถสักหน่อยก็โดนโกง อยากฟังเพลงป่ะครับ <laughs> อยากฟังเพลงอีกแล้ว ถึงกล้องก็ต้องฟังเพลงเนี่ยนั่นโดนไหลเถอะ ขายของ ขายของ อยู่ข้างคลองขึ้นอย่างวะ อ๋อขายยาอยู่ข้างคลอง โอ้ย ข่อยเศร้าแล้ว ข่อยเศร้าแล้วข่อยเลิกแล้วข่อยตอนแรกข่อยก็ว่าข่อยสิ เลิกตอนเฮ็ดงานบ่แต่มัน เดี๋ยวต้องไปนำวัน หยุดยาวปีใหม่กับสงกรานต์ แต่คิดไปคิดมาก็ เลิกก็เลิกไปเลยดีกว่า ชีวิตมันเลิกอยู่ก็อันนี้ชีวิตมันก็ดีขึ้นเด้ความน่าเชื่อถือเขาก็มา ไปซื้อของอยู่เซเว่นสาวเซเว่นกรีดการเนาะ <laughs> ลุงลุงนะลุงขึ้นรอแท้ ขาดแต่บ่มีเงินนี่แล้วเงินหน่อย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งเด้อก็ ล่ะก็อยากให้ ก็คือเก่าหั่นล่ะก็คือว่า ถ้าอัดลงคลิปมามันก็ เครื่องเต็มไลฟ์สดนี่แหละ เดี๋ยวตอบไปไปนำ โอเคครับ บ่มีใครอยากฟังเพลงเนาะ บ่มีใครอยากฟังเพลงก็สิ ลงแล้ว ขอบคุณหลายครับ มีคนที่เรารักเราอยู่หลายคนเหมือนกันนะ ในเฟซ ขอบคุณครับ โอ้ยขอดาวจากดวงหน้าไผ่ไหม <laughs> ขอบคุณครับ